สวัสดีครับโค้ช
อ่าฮะสวัสดีครับ พวกคุณซ้อมเสร็จหรือยัง
ซ้อมเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอถามอะไรหน่อย
ครับผม
คุณเป็นกัปตันทีมใช่ปะ
ครับผม
แล้วหน้าที่ของกัปตันทีมคืออะไร
หน้าที่ของกัปตันทีมคือ เป็นตัวอย่างที่ดีๆให้ลูกน้อง
เยี่ยม ดีมากเลย จบปริญญาปะ คุณฉลาดมากเลย
รู้ไหมโค้ช ตั้งแต่อนุบาลถึงประถม ผมได้อันดับที่หนึ่งตลอดเวลา
เออ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบสองครับ
สามสิบสอง นี่แสดงว่าคุณมีประสบการณ์ที่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ ผมมีประสบการณ์ที่ดีครับ
คุณช่วยเหลือมูลนิธิอะไรบ้าง
ไม่ได้ช่วยมูลนิธิอะไรครับ
คุณชอบเอเวอร์ตันไหม
ผมไม่ชอบครับ
แล้วผู้จัดการคนเก่า แฟรงค์ ลัมพาร์ด ชอบเขาไหม
ชอบครับ เขาเป็นตำนานสโมสรเชลซี
แล้วสมมติเอเวอร์ตันตกชั้นพรีเมียร์ลีก คุณจะรู้สึกอย่างไร
ผมจะรู้สึกแย่ เพราะว่าแฟรงค์ แลมพาร์ดเป็นโค้ชคนเก่าของผม แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมเมื่อก่อน นี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากให้เขาตกชั้นครับ
เข้าใจแล้ว แสดงว่าคุณตั้งใจส่งบอลให้นักเตะของเขายิงประตูเราใช่ปะ คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นโค้ช มันคือการผิดพลาดครับ
<laughs> เงียบเดี๋ยวนี้ ที่นี่คือสโมสรไม่ใช่มูลนิธิ
วายาวายโยวายโยวายโยไอเจ็บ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 
นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดี แล้วอีกไม่นาน ลูกน้องก็จะเริ่มเลียนแบบ ไอ้ควาย